เพราะฉะนั้นผมจะขอเรียนเชิญผู้ร่วมสัมมนาบนเวทีกันเลยนะครับ ท่านแรกนะฮะ ดร.วิโรจน์ ณ ระนอง ผู้อำนวยการวิจัยด้านสาธารณสุขและเกษตร สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือว่า TDRI นะครับ และท่านที่สองนะครับ รองศาสตราจารย์ ดร.สังสิทธิ์ พิริยะรังสรรค์ คณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต และสมาชิกขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ และท่านสุดท้ายคุณเวโรจน์ วงศ์ประดู่ Young Smart Farmer YSF เกษตรกรรุ่นใหม่จากจังหวัดราชบุรีนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านแรกหน่อยนะครับ สวัสดีครับ เชิญเลยครับ Young Smart Farmer จากจังหวัดราชบุรีนะครับ เชิญครับ และท่านสุดท้าย ดร.วิโรจน์นะครับ จาก TDRI เชิญครับ เรียนเชิญเลยครับ วันนี้เราได้เห็นแนวคิดนะครับอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดยุทธศาสตร์ตลาดนำการผลิตนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าแนวคิดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวคิดที่พอทั้งสองกระทรวงจับมือกันละว่าต่อไปนี้จะต้องใช้การสร้างสมดุลในเรื่องของการทำยังไงสินค้าเกษตรไทยจะอยู่ในเวทีตลาดโลกที่มีความสามารถในการแข่งขันได้ดีกว่าที่ผ่านมานะครับแนวคิดอย่างเช่นการนำตลาดออกไปก่อน ในขณะที่การผลิตก็จะตามมา แต่ว่ามันก็จะมีกลไกขับเคลื่อนมากยิ่งขึ้น เพราะอยู่ในยุคของการเป็นเช่นเทคโนโลยี ยุคที่ทำให้ตอนนี้เกิดเรื่องของความปกติใหม่ ไม่ว่าจะเป็นปกติใหม่ด้านการค้า ด้านการผลิต เนื่องจากว่าโควิดที่เราเผชิญอยู่นะครับ ดังนั้นในมุมมองที่เราจะคุยกันทั้ง3ท่านนี้นะครับ ก็จะได้มุมมองที่แตกต่างกันออกไปนะฮะ มุมมองที่อาจารย์บอกว่าแก้เรื่องปัญหาพื้นฐานคือเรื่องน้ำ และก็จะทำให้ยุทธศาสตร์นี้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมสนใจต่อไปคือคุณเวโรจน์ในฐานะเป็น Young Smart Farmer เป็นรุ่นใหม่ที่เข้ามาต่อแล้ว ก็ต้องเคยเห็นปัญหาอดีตนี้มาตลอดสั่งสมมานาน แต่พอมาเห็นเรื่องของการประกาศยุทธศาสตร์ที่พยายามจะพลิกเกมใหม่เนี่ยนะครับ ประกอบว่าเป็น Young Smart Farmer ได้ไง เป็นคนรุ่นใหม่ได้ไง ใช้วิธีคิดใหม่ที่จะผสมยุทธศาสตร์2ตัวเนี่ย ทำยังไงครับ และมองยังไงครับ
สวัสดีครับ ผมเวโรจน์ วงศ์ประดู่นะครับ เป็น Young Smart Farmer จังหวัดราชบุรีครับ อยู่อำเภอวัดเพลง ปลูกมะพร้าวน้ำหอมครับ ก็ยินดีมากเลยครับวันนี้ ก่อนอื่นผมขอขอบคุณครับกระทรวงพาณิชย์ และก็กระทรวงเกษตรที่จัดงานในวันนี้ แล้วก็มี คือตอนนี้ความรู้สึกผมก็คือทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเหมือนกับการยิงกระสุนออกไปกราดยิงออกไปด้วยปืนกลขนาดใหญ่ที่มีกระสุนเป็นสายๆนะครับ ยิงแหลกเลย แล้วก็ มีโครงการอีก หลายร้อยโครงการที่กำลังจะผุดขึ้นมาที่ได้ข่าวมามีแพลตฟอร์ม มีการออนไลน์การเชื่อมโยงไปต่างประเทศต่างๆนานา ครับก็ เกษตรกรได้ยินงี้ก็ดีใจ เมื่อวานก็คุณจุรินทร์ก็ได้ไปเป็นเซลแมนขายของ ขาย มังคุดทุเรียนมะพร้าวให้กับทางจีนครับ แล้วก็เมื่อวานก็ยังมีการ อบรมเกี่ยวกับการใช้บล็อกเชนเข้ากับข้าวอินทรีย์ของไทยครับ ทีนี้ เรื่อง การเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดนะครับ ก็เป็นเรื่องของการสร้างแพลตฟอร์มเนี่ย มันจะมีกลุ่มของเกษตรกรอยู่2กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีสินค้าพร้อมที่จะขายแล้วบนแพลตฟอร์ม เป็นสินค้าน้ำหนักเบา สินค้าที่แปรรูปแล้ว สินค้าที่เก็บได้นาน อันนี้ไม่มีปัญหา พอหลังจากอบรมของกระทรวงพาณิชย์เสร็จ ก็สามารถลงมือทำได้เองเลย สมัครแพลตฟอร์มแล้วก็ขายได้เลย ง่ายมาก แล้วก็แบบที่2ก็คือกลุ่มที่ยังไม่พร้อมที่จะขายบนแพลตฟอร์ม เช่นของผมก็ยังไม่พร้อมนะครับ เพราะว่าเป็นมะพร้าวสินค้าจะมีขนาดใหญ่ แล้วก็ค่าขนส่งเนี่ยยังไม่คุ้ม พอเราส่งไปแล้วราคามันจะต้องเพิ่มขึ้นมากมาย ก็ผมยังตอนนี้ยังเป็นขายลูกสดอยู่ ก็กำลังหาวิธีการที่จะแปรรูป ก็ต้องขอความ ร่วมมือที่ของกระทรวงพาณิชย์ที่จะจัดคอร์สเกี่ยวกับการแปรรูปเข้ามา เพื่อผมจะได้ ลงไป อัปเกรดสินค้าของตัวเอง ครับ แล้วก็ สิ่งอันแรก ที่บอกกลุ่มแรกเนี่ยที่พร้อมขายบนแพลตฟอร์ม เราก็คือ ให้ความรู้เข้าไป ซึ่งทำอยู่ทำแล้วด้วย แล้วก็มี เกษตรกรสนใจมากมาย แบบที่สองที่ยังไม่พร้อมเนี่ย จะต้องใส่ความรู้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องมีทีมงานที่จะช่วยของทางรัฐบาลเขาที่จะช่วยเข้าไปจับมือเกษตรกรทำจริงๆ ว่าหนึ่งต้อง ถ้าจะขายสินค้าจะแปรรูปต้องมีอย.สวนต้องขอแกะหรืออะไรต่างๆนานา ก็คือจะต้องมีทีมงานที่ ใครเกษตรกรท่านไหนต้องการทำก็ยกมือขึ้นมาเลย แล้วก็ทีมงาน ก็ส่งลงไปเลย ตัวแทนหนึ่งคน หรือว่าอะไรที่จะเข้าไปจับทำทีละขั้นทีละตอน หรือว่าจะมี หน่วยงาน หนึ่ง ที่ตั้งอยู่ในแต่ละจังหวัด แล้วก็เกษตรกรท่านใดสนใจก็วิ่งเข้าไปหา พอวิ่งเข้าไปหาเสร็จก็จะคุยกันว่าถึงขั้นไหนแล้วถึงขั้นไหนแล้ว ทางรัฐบาลช่วยดำเนินการให้หน่อยที่เกษตรกรจะต้องไม่ไปทำเอง เพราะว่าพอไปทำเองเรื่องเอกสารเรื่อง ความยุ่งยากต่างๆที่เกษตรกรเนี่ยเขาถอดใจก่อนทำไม่เป็น คุณตาคุณยาย ยังทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไม่ได้
อืม
ครับเขาก็ทำแบบเดิมดีกว่าครับ ถ้ามีกลุ่มนี้ก็จะช่วย พาให้อัปเกรดสินค้าเกษตรของประเทศไทยให้ยกระดับขึ้นมาได้ครับ
อืม
เรื่องการสร้างความเชื่อมั่นที่ทางกระทรวงพาณิชย์จะทำนะครับ
อืม
ก็เมื่อวานมีเรื่องการใช้บล็อกเชน
อืม
เกี่ยวกับ สินค้าคือเอาของบิตคอยน์มาใช้
ครับ
เป็นการสร้างความเชื่อมั่นที่ไม่ว่าใครจะอยู่ที่ไหนในโลกพอได้ยินคำว่าบิตคอยน์เขาก็ด้วยขั้นตอนของบิตคอยน์เนี่ยมันทำให้สินค้าน่าเชื่อถือ เป็นการ บอกให้ทราบหลายๆคนหลายๆเครื่องเครื่องคอมพิวเตอร์ในหลายๆเครื่องว่าอันเนี้ยเป็นของจริงเป็นเกษตรอินทรีย์จริงๆ
อืม
ครับใครๆก็รู้ จะเปลี่ยนกันไม่ได้ง่ายๆโกหกก็ไม่ได้ครับสิ่งนี้จะทำให้สินค้าไปได้ตอนนี้เราทำกับข้าวแล้วเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก
อืม อืม
แล้วก็พอสำเร็จเราก็จะขยายออกไปอย่างสินค้าอื่นๆด้วย
อืมอืม
ครับ แล้วก็เรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องของที่เราจะต้องการพัฒนา คนแล้วก็ผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาดครับ
อืม
อันนี้เนี่ย คือตอนนี้ ท่านจุรินทร์บอกว่าเราจะมีเซลแมนจังหวัดมีเซลแมนต่างประเทศ ทีนี้ ผมอยากให้เพิ่มเข้าไปอีกคือตอนนี้ ภาคเกษตรกรจะอยู่มันจะมีสองฝั่งเกษตรกรฝั่งหนึ่งนี่จะ อยู่เป็นคนส่วนใหญ่ซึ่งอยู่ในความยากจน
ครับ อ่าฮะ
ครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นเกษตรกรที่มีความสำเร็จแล้วอยู่มีส่วนน้อย 5% 1% อะไรประมาณนี้
อ่า
ระหว่างสองอันเนี้ยจะมีกำแพงขวางกั้นอยู่กำแพงนี้ก็จะเป็นเรื่อง ความรู้เทคโนโลยี
อืม อืม
แล้วก็ความยากปัญหาเรื่องน้ำเรื่องอะไรเป็นกำแพงแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องความคิดด้วย
อืม
ความคิดของเกษตรกรที่พอเห็นว่าภาครัฐเข้ามาช่วยบอกรัฐบาลเหรอ ผมไม่ยุ่งด้วย
อืม
ไม่สนใจเขามาแค่ถ่ายรูป จัดโครงการมาเพื่อถ่ายรูปแล้วก็สร้างชื่อแล้วก็ปิดไป
อืม
ครับก็จะอยากจะเชิญชวนให้เกษตรกรเปลี่ยนความคิดใหม่
อืม
เท่าที่ผมเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับก็ได้รู้สึกว่ามันไม่ใช่อย่างที่ผมคิด ผมเห็นความตั้งใจตอนนี้บนกำแพงเนี้ยก็สูงอยู่เกษตรกรบางคนที่ปีนเองได้มีศักยภาพก็จะปีนออกไปเป็นส่วนน้อย ตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรจับมือแล้วก็โยนเชือกข้ามมาเป็นร้อยๆเส้นเลยข้ามกำแพงมา แต่เกษตรกรก็จำเป็นที่จะต้องใช้แรงตัวเองปีนจับเชือกปีนขึ้นไปด้วยเพื่อที่จะข้ามกำแพงนั้น กระทรวงพาณิชย์ไม่สามารถที่จะอุ้มท่านข้ามกำแพงไปได้ทุกคน
อืม
ก็คือเราโยนมาเป็นร้อยๆสาย สายไหนที่ท่านปีนแล้วมันใช่ ท่านก็ขึ้นไปได้ สายไหนที่ไม่ใช่ท่านเปลี่ยนเส้น เปลี่ยนเชือกที่ทางกระทรวงพาณิชย์ทางรัฐบาลโยนมาให้
อืม
เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีหนทางเดียวที่จะข้ามไปสู่ความสำเร็จ ทางนี้ไม่ได้ เราก็ไม่ต้องไปน้อยใจไม่ต้องไปอะไร เราก็เปลี่ยนเส้น เราไม่หยุดครับ อ่าฮะ
อืม
ทีนี้เรื่องผมจะอยากที่จะเพิ่มเส้นเชือกเส้นใหญ่เส้นหนึ่งที่จะข้ามมา แทนที่จะเป็นเซลแมนของทางกระทรวงพาณิชย์ที่จะเป็นทูตไปเจรจานะครับ
อืม
ผมมีความคิดว่าอยากจะให้ทางรัฐบาลเนี่ยจัดเป็นตลาดสด ตลาดขายผลไม้ ตลาดสินค้าเกษตรของไทยเนี่ย แต่ว่าไปจัดในต่างประเทศ
อืม
แล้วก็แทนที่จะเอาทูตการค้าไป ให้เอาเกษตรกรไปขาย
อืม
นะฮะ ตอนนี้เราจะตัดขั้นตอนของเกษตรกรมาผู้ประกอบการ แล้วก็มาเข้าคลังห้องเย็นที่ประเทศไทยของกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็กระทรวงพาณิชย์ก็ส่งคนหนึ่งคนไปเจรจากับคนอีกหนึ่งคน หรืออีกทีมหนึ่งของอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งราคาจะเป็นยังไง การตกลงจะได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับคนแค่กลุ่มเดียว
อืม
ทีนี้เราจัดตลาดที่นั่นแล้วเอาเกษตรกรไป
ครับ
เราจะตัดไปได้ 4-5 ขั้นตอน
อืม
เกษตรกรไปเลยปุ๊บ แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นผู้ขาย เอ้ยผู้ซื้อ ฝั่งนู้นเป็นผู้ซื้อที่ต่างประเทศก็เข้ามาซื้อเลย
อืม อืม
เหมือนเป็นตลาดสด แล้วก็มีการ มันต้องมีคนที่ขายได้เกษตรกรที่ขายได้
ครับ
เกษตรกร แล้วก็ผู้ซื้อฝั่งนู้น เขาอยากจะซื้อเขาถึงมา เขาก็จะคนนี้ไปคุยแล้วไม่ได้
อ่ะ
ก็เปลี่ยนไปซื้ออีกคนหนึ่ง แล้วก็เกษตรกรจะได้เห็นตลาดจริงๆด้วย ว่าที่ต่างประเทศนั้นเป็นยังไง
อืม
ครับ
ครับ
โอเค
นี่ก็เป็นจุดสำคัญที่
ใช่ครับ ก็เหมือนการย้ายตลาดสดจากประเทศไทยไปอยู่ต่าง
ฝากอะไรไว้ครับ
ครับ เดี๋ยวฝาก2เรื่องครับ เรื่องแรกเรื่องเกษตรอินทรีย์ครับ เกษตรกรทุกคนนะครับ จริงๆแล้วอยากทำเกษตรอินทรีย์กันทุกคน เพราะว่าทุกคนอยากปลอดภัย แต่ว่ามันก็มีปัญหาบางอย่าง มีอุปสรรคที่เขาเห็นว่ามันน่าจะเกิด ถ้าเกิดทำอินทรีย์ไป มันก็มีอยู่ ซึ่งต้องไปศึกษาดูว่าใครกังวลเรื่องอะไร
อืม
ครับ แล้วก็เรื่องที่สองครับ เรื่องที่สองก็คือเป็นเรื่องฝากไปถึงเกษตรกรทุกคนนะครับ
อืม
สิ่งเทคโนโลยีแล้วก็แพลตฟอร์มทุกอย่างเนี่ยเป็นเครื่องมือที่จะช่วยเรา แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือแนวคิดของเกษตรกรเอง ถ้าเกิดยังมีแนวคิดที่เดิมๆ ทุกสิ่งทำทุกอย่างเหมือนเดิม คุณก็จะได้เหมือนเดิม ถ้าคุณทำสิ่งใหม่ๆ พรุ่งนี้คุณก็จะได้พบกับสิ่งใหม่ ได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ เข้ามาครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับขอเสียงปรบมือให้กับวิทยากรทั้งสามท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้มุมมองที่น่าสนใจนะครับเรื่องของการแก้ปัญหาเชิงพื้นฐานนะครับที่จะทำให้การร่วมมือกันในยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญวันนี้ของกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ในส่วนของกระทรวงเกษตรให้ก้าวต่อไปได้อย่างแข็งแรงเลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ที่ท่านนั่งฟังเก็บข้อมูลจนถึงนาทีนี้เลยนะฮะรวมถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรวมถึงผู้บริหารระดับสูงของทั้งสองกระทรวงนะครับแก่ผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นก็นับจากนี้เป็นต้นไปยุทธศาสตร์นี้ถูกปักหมุดณที่นี้เป็นที่เรียบร้อยขอให้เห็นผลกันนะครับแล้วเราจะกลับมาแข็งแรงมากกว่าเดิมโควิดก็โควิดนะครับวันนี้เราร่วมกันแล้วแล้วเราจะก้าวต่อไปนะครับขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำคัญที่สุดนะครับแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับขอบคุณทั้งสามท่านเลยนะครับขอบคุณทุกท่านและผมขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ อาจารย์ครับขอบคุณครับ ครับครับ